ช่องสามลุง
มากินร้านเลยนะครับ
มากินร้านอะไรนะครับ
เจ๊แพรโคตรระยำ
เจ๊แพรโคตรละยำนะครับ
จริงๆก็ ตั้งใจจะมาลองหลายรอบแล้วเนาะ
ใช่ ว่าใครเปล่า
อันนี้เราก็เลย
นี่ก็
เลยเดี๋ยวมาลองดูนะอืม
ลองดูครับนี่ก็อยู่ที่พนัสกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านให้
อืม
ให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ที่เรามากินกันนะครับเป็นเซตอิ่มจุกๆราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับจะมีอาหารทั้งหมดห้าอย่างนะครับจะมียำรวมมิตรนะครับมีหอยนางรม มีข้าวผัดรวมมิตรนะครับต้มยำ รวมมิตรน้ำข้นนะครับแล้วก็ปีกไก่ทอดนะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับ เซตเนี่ยน่าจะกินได้ประมาณ สามถึงสี่ ท่านเลยนะครับ แต่ว่าทางร้าน เจ๊แพรโคตรละยำนะครับก็จะมีเซตอื่นๆอีกนะครับ ก็เพื่อนๆก็มาเลือก กินกันได้เลยนะครับมันเขาจะจัดเซตไว้หลายเซตมากๆครับแล้วก็มีหลากหลายราคานะครับ ให้เราเลือกกันได้หลากหลายเลยครับนอกจากนั้นก็จะมีอาหารที่เป็นเอ่อ à la carte นะครับก็จะเป็นจานๆแต่ละประเภทด้วยนะครับให้เราสั่งนะครับ เราก็มีการ add on เอ่อเป็นต้มจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่ายนะครับมาเพิ่มด้วยนะครับ
อ่ะ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับเดี๋ยวมากินพาเพื่อนๆมากินร้านเจ๊แพรโคตรระยำตรงพนัสนิคมครับก็อันเนี้ยเซตที่ผมสั่งมาเนี่ยมันจะเป็นเซตเขาเรียกว่าเซตจุกๆอ่ะราคามันพันสอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะครับไม่ถึงพันสามเนาะจะมีอาหารทั้งหมด
อ่า
ห้าอย่างด้วยกัน
ห้าอย่าง
ก็จะเป็นยำอันนี้ครับ
มีอะไรบ้างครับ
เนี่ยมียำ
มียำ
จานใหญ่เลยยำรวมมิตรนะครับ
อืม
นะครับอันนี้ผมสั่งแบบไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็จะมี หอยนางรม
หอยนางรม
นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นต้มยำกุ้งนะครับเดี๋ยวดูต้มยำกุ้งครับว่า
ไหนตักสิครับ
อุ้ย ไฟแลบ
โอ้โหไฟไฟมันแรงมากครับ
ลมมันพัดแรง ต้มยำกุ้งนะครับเนี่ย
อืม
สะดุ้งเหมือนกันเมื่อกี้ไฟ กุ้งตัวใหญ่นะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ยเนี่ย
เอ้ยกุ้งตัวใหญ่
ไม่ได้อยู่นะเนี่ยดูน่ากินนะมีปลาด้วยมันเป็นต้มยำรวมมิตร
กุ้งตัวใหญ่มากเลยมีปลาด้วย มียำรวมมิตรเนาะ
อืมนะครับน่ากินนะ
อืม
ก็จะเป็นข้าวผัดทะเลอันนู้นนะครับ
ข้าวผัดทะเล
แล้วก็สุดท้ายนี่คือแบบ
ก็มี
ปีกไก่ทอดเนาะ
ปีกไก่ทอด
คือเรียกว่าผมว่ามันจุกๆจริงนะมาสามคนน่าจะกินเหลือ
อืม อืม คุ้มมากครับ
อืมมาเดี๋ยวผมมาชิมยำก่อนเลย
ชิมยำก่อน
จัดไปครับ เอาอะไรเดีย ปลาหมึกแล้วกัน
ปลาหมึกอ่ะ
ผมผมก็กินเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะน้ำก็สีแดงอยู่
เริ่มเผ็ดละเริ่มเผ็ดละ มันกินไปมันเริ่มเผ็ดละ
น้ำดู
เริ่มมีความเผ็ดละ
น้ำเผ็ด เนี่ยปลาหมึกใหญ่มากครับ
อืม
ครับมาลองครับ
อ๋อ
ไปครับ
ไป อืมไง
อืมอร่อยครับรสชาติเป็นไง
น้ำยำเขาอร่อยนะ
อืมน้ำยำอร่อย
รสชาติเข้มข้นเลยอ่ะ
ใช่ครับ เพื่อนๆตามลองครับ
อันนี้เรามากันสามคนนะครับ
ครบลุงนะครับวันนี้
ครับสามลุงครับสามลุงตะลอน
ลุง สามลุง
<laughs> เออครับ ลุงปีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยครับ
ครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมยำกัน
อันนี้เป็นยำอะไรนะครับยำรวมนะน่าจะเป็นยำรวม
มันเป็นยำยำรวมครับหลายๆอย่าง
ครับ
เยอะมากๆเลยครับ
จานจานใหญ่นะจานใหญ่มากเลย
ใหญ่มาก
เขาเรียกว่าเซตจุกๆครับเซตเนี้ยคุ้ม
อันนี้ไม่มีปลาร้านะครับ
อืม ยังไงครับเผ็ดหรือเปล่าครับ
อืม ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
อืม
คิดว่า
น้ำยำอร่อยอ่ะ
อ่า ไปครับ
โอเคครับ
อืม
ไป
อ่ะเดี๋ยวเรามากิน หอย
เอ่อ
เขาเรียกอะไรหอยนางรมนะ
หอยนางรมนะครับ
ชุดหอยนางรมทรงเครื่อง ก็ หอยก็จะตัวกำลังดีอยู่เนาะอย่างนี้นะครับ ใส่ซีฟู้ดหน่อย
อืม
พริกเผานะ ก็ มันตักมันจะหกจริงๆโอ้ยตัก
เจียว ตักตักมันจะหกมันตักยากหน่อย
ตักยากเอามือแล้วกันครับ มันหยิบยากอ่ะ อ่ะ ถัดไปนะครับ
เออ อืมเอาเลยเอาเลย
นะเข้าแล้วนะ
เอาเลย อ่า
อืม
มันสดนะมันสดมันสดอยู่
อืมสดอยู่ครับ อร่อย
อร่อย
แต่ก็อาจจะมีกลิ่นของหอยนางรมบ้าง
อืม
อืมแต่อร่อยครับ
โอเค ครับเดี๋ยวเรามาชิมอีกเมนูหนึ่งนะครับก็เป็นหอยนางรมนะครับ มาเป็นฝาแบบนี้เลย
อืม
ก็ เรามาใส่
อ่ากินกับอะไรดีครับซีฟู้ดหรือว่า
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ซีฟู้ด
เอาเป็นซีฟู้ดเนาะแล้วก็มีอะไรพริกเผา
พริกเผา
มี หอมเจียวนะ
อ่า หอมเจียวครับ
อ่ามือบังเลยครับ
อืม หอมเจียวแบบ
อ่าหอมเจียว
เยอะมากจุกๆตักได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไม่ค่อยเข้านะ ดูเหมือนนะ
โทษทีครับมันหกครับมันหก
อืม
นี่
อืมมามามาดูไหนเลยอ่า
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
อ่า
กินทั้งฝาเลยครับ
บางฝา อืมไม่ทันเลย
อืม
นะครับ สดไหม
สดครับ
อืม อร่อย
อร่อยอร่อย
อ่า ดูนะ
อร่อยครับ
ครับ อ่าเมนูถัดไป ไก่ทอดนั่น เนี่ยแบบ กรอบๆเลยนะครับ
ทอดมาแบบกรอบเลยครับ
อืม เดี๋ยวผมชิมแบบยัง
แล้วดู ดูข้างนอกก็รู้แล้ว
ยังไม่จิ้มก่อนนะอืม อืมอร่อย
แห้งไหมแห้งนะ
มันแห้ง แต่ว่ามันไม่ได้แบบ ถึงขั้นแบบ ข้างในแห้งมันก็อร่อย
อืม
อืมเค็มๆรสดี
หมักมาใช่ไหม
อืมหมักมารสชาติดีครับจริงๆก็มีอะไรน่าจะเป็นแจ่วมั้ง
อืม เป็นจิ้มแจ่วใช่
ใช่ไหม อืมแต่ว่าผมไม่กินจิ้มอร่อยนะรสดี
อืมอืมโอเค
ครับ
เดี๋ยวมันชิมข้าวผัดกันนะครับเป็นข้าวผัดรวมมิตร
อ่า ไหนครับผัดหน้าตาเป็นไงครับเนี่ย
อืม
โอ้
แล้วก็
ปลาหมึกชิ้นใหญ่นะครับ
หมึกชิ้นใหญ่มากเลยครับ
กุ้งเกิ้งนะ
มาชิมกุ้งตัวหนึ่ง อืมผัดมาแห้งๆเลยครับ
อืม
อืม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 
นะครับ
ข้าวผัดอร่อยครับ
รสรสชาติกลมกล่อมไหม
รสชาติกลมกล่อมเลย
แล้วก็ข้าวผัดแฉะไหมครับ
ไม่แฉะไม่แฉะครับ
ไม่แฉะอ่าใช้ได้
ล้วนๆแบบแห้งๆเลยแล้วก็ มีอร่อยครับกลมกล่อมเหมือนแบบ ข้าวผัดที่เราแบบ ไม่ไม่ไม่ใส่เนยครับบางทีข้าวผัดบางร้านเขาใส่พวกเนยพวกอะไรมั้ง
อืม อ๋อผัดแบบฝรั่ง
อืมเนี่ยอร่อยเลย
ครับ เดี๋ยวผมจะไปชิมต้มยำรวมมิตรบ้างนะครับ นี่ อย่างที่บอกเนี่ยกุ้งตัวใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้แกะเปลือกมาเนาะ
อ่า อ่า
แล้วเขาผ่าหลังมาให้
อ่านาชิมกุ้งก่อนเลย กินกุ้งก่อนเลยไอกินปลาไปละหรือกินอะไรกินยากไป
มัน มันจะกิน กินยากไปครับ อืมเอาเล็กๆก่อนแล้วกัน
เอาเอาเป็นปลาหมึกก่อน
มันหมึก หมึกกับน้ำแกง เนี่ยเอาหนวดก็ได้
อ่ะ
เอาน้ำแกงก่อนแล้วกัน แกงน้ำแกง น้ำแกงไงปลาแล้วกัน มาดูน่าจะแซ่บเมื่อกี้ลุงก็สำลักไปแล้วอ่ะ
โอ้สำลักเลย <laughs> แซ่บเลยอ่ะแซ่บเลยล่ะ
แสดงว่า แซ่บ ผมจะเหลือไหมเนี่ย แกงเข้มๆข้นเลย
นี่ เข้มข้นเลยครับ
เป็นต้มยำแบบน้ำข้นนะ
อืม อืม
ใช้ได้จริงรสจัดจริงครับ
โอ้รสจัด
อืม
จัดมากอ่ะ
ถือว่า
<laughs> ถือว่าจัดมาก
จัดมากผมว่ารสเนี้ยมันรสต้มยำที่ถูกต้อง
อ่ารสรสที่ต้มยำน้ำข้นที่ถูกต้องนะ
ใช่ใช่อันนี้ก็ปลาอันนี้ผมหั่นครึ่งไปแล้ว
เออ อ่า
อืม
ปลาสดนะ
ปลาสด
อืม
จริงของทุกอย่างก็สดหมดครับอร่อยครับ
อืม
มาครับใช้ได้ครับ
ครับ ไปกินกันครับผม อืม
จัด
จัดจัดจัด นะนี่ครับเดี๋ยวชิมเมนูสุดท้ายนะครับเป็นของเซต อะไรนะอิ่มจุกจุก
จุกจุก จุกจุก
ครับผมก็เป็นต้มยำ รวมมิตรนะครับ
เป็นต้มยำรวมมิตรนะมีกุ้งมีปลาอะไรเงี้ย
แล้ว อ่าเดี๋ยว มีกุ้งมีปลา
ครับ
เดี๋ยวผมชิมเป็นปลาแล้วกัน
อืมกุ้งกุ้งลุงคงเบื่อแล้ว
กุ้งเบื่อแล้วครับ <laughs> นี่ ชิมน้ำก่อนชิมน้ำ
อ่าอ่าชิมน้ำชิมน้ำ
ชิมน้ำก่อน
ไงครับน้ำ อ่ะนี่ชิมหรือกินครับดูนานมากเลย
<coughs> ปูเผ็ด
เผ็ดอ่าแสดงว่ารสจัดถ้าถ้าเรามีสำลักเนี่ยนะอืม
รสจัดมากครับมันขึ้นคอเลย เปรี้ยวหวาน
กลมกล่อม
กลมกล่อม
อืม
เดี๋ยวชิมเนื้อปลาครับสดปะ
อืม
อืมเนื้อปลาสดครับไม่มีกลิ่นเลย
อืม เซตเลยนะครับ
เซตอิ่มจุกๆครับผม
อิ่มจุกๆนะมันพันสองร้อย เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับไม่ถึงพันสามนะผมว่าเซตเนี้ยคุ้ม
สองร้อยเอง กินกันสามคนไม่รู้จะหมดหรือเปล่าครับ
อืม เนี่ยครับ สมาชิก
ครับ
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนครับ
ครับ ตัวไปกินก่อนครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมในตัวยำนะครับอันนี้เป็น ปูนะครับก็คือเป็นปูไซส์กำลังพอดีคำอ่ะอันนี้ผมราดน้ำยำ
เติมเติมความแซ่บเติมความแซ่บ
จัดไปเลย เติมความแซ่บ
<laughs> เอา ปึ๊บ สำลักอ๋อไม่ใช่
อืม อร่อยครับปูสดจริงใช้ได้ใช้ได้ครับทุกคน
อืม แน่นๆเลยป่ะ
อืมแน่ๆนะเมื่อกี้ผมลืมบีบให้ดูผมดูดไปละ
อ๋อ
ใช้ได้
ได้เลยนะ
แบบเนื้อแบบขาวๆใสๆอ่ะ
อ่า
เอออร่อยครับ
เผ็ดแล้ว เริ่มมา
ไป โอ
อื้
ยฉ่ำๆเลยครับอืม
ม ฉ่ำเลยครับ
นะครับ สดไหม
สดๆเลยครับ
สดนะ อืมมีปลาหมึกมีไอติมนะครับ มีของกินหมึกย่าง มีเป็นหลายคอหมูย่างนะครับไส้ย่าง นี่ก็เป็นรสปลาหมึกย่างนะครับ
ทำไมเอามาด้วย
นี่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ริม เลียบ ถนนนะครับจะมีปลาหมึกช็อตมีอะไรเงี้ยครับ อืม เดี๋ยวรถเอาไปแดกมาเนี่ย
เราไปแดก
แล้วก็มี นักท่องเที่ยวเขาก็มาจอด ดูวิวดูอะไรกันนะครับ
ใกล้แล้วพี่บอกโรงพยาบาลอยู่ใกล้
นะโรงพยาบาลอยู่ใกล้นะ
น้าถ่ายแล้วเหรอ สวัสดีครับ อันนี้เรามาอยู่กันที่
ถนนเลียบ
ถนนเลียบ
ชายทะเล
ชายทะเลนะครับ ก็
นี่ก็
บรรยากาศ ลม ลม
อากาศข้างหลังเต็มไปด้วย
ลม ข้างหลังเต็มไปด้วยผู้คนนะครับ <laughs> มาถ่ายรูปกันนะครับ ลมแรงมากครับ นี่ ดูวิวครับดูวิว
สังเกตผมเนี่ยครับทรงผมผมไปหมดแล้ว
สังเกตผมนะครับ ไฟหมดแล้ว <laughs> โอเคครับ มีบรรยากาศทะเล นี่ นี่ สุดยอดครับ วิวดีมากๆแล้วก็ ลมพัดแบบชิลเลยครับ
ลมดีแล้วไม่ร้อนนะครับวันนี้
ใช่
ถือว่าโชคดี
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จบทริปวันนี้นะครับของสามลุงตลอนนะครับ
ครับ ก็
ก็
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดไลค์กดไลค์ ครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปครับ
บายครับ